สวัสดีครับ ตัวนี้คือโคมไฟระย้าโซล่าเซลล์รุ่น 10 เมตร หลอดไฟมีอยู่ทั้งหมด 20 หลอดนะครับ ตัวนี้กำลัง 20 วัตต์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้เป็นแผงแบบ monocrystalline กำลัง 5 โวลต์ 10 วัตต์นะครับ แบตเตอรี่อยู่ข้างในแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับ เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตความจุ 1,800 มิลลิแอมป์นะครับ โคมไฟตัวนี้สว่างได้นานประมาณ 10-12 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้สว่างถึงเช้า โคมไฟตัวนี้สามารถยึดติดผนังก็ได้นะครับ มีรูน็อตให้ยึดนะครับ ตัวนี้หรือว่าลูกค้าจะเอาไปปักสนามก็ได้นะครับ ใช้เสาตัวนี้นะครับ หมุนแบบนี้ โคมไฟตัวนี้มาตรฐาน IP65 นะครับ ทนแดดทนฝนติดตั้งกลางแจ้งได้ มีรีโมทควบคุมการทำงานให้ด้วยนะครับ ปุ่ม on off เปิดปิดการทำงานนะครับ บวกลบเพิ่มลดความสว่างครับ 2 ปุ่มนี้ไม่ใช้งาน ส่วน M ปรับให้กระพริบ หรือว่าปรับให้สว่างค้างก็ได้ ออโต้ตั้งให้หลอดไฟเปิดปิดเองอัตโนมัติ สามารถตั้งเวลาการทำงาน 3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง หรือว่า 8 ชั่วโมงก็ได้นะครับสำหรับวิธีการใช้งานนะครับ ก่อนการติดตั้งให้ลูกค้ากดสวิตช์ on ตรงนี้ 1 ครั้งนะครับ แบบนี้เพื่อเป็นการเปิดการทำงานนะครับ เสร็จแล้วให้ลูกค้าคว่ำแผงโซลาร์เซลล์ลงกับพื้นแบบนี้นะครับ ใช้รีโมทกด on นะครับ เซ็นเซอร์รับรีโมทจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงด้านหลังแผงโซลาร์เซลล์กด on แบบนี้นะครับ ไฟก็จะติดขึ้นมา ถ้าลูกค้าต้องการโหมดกระพริบกดปุ่ม M นะครับ หรือว่าลูกค้าต้องการให้สว่างคงที่ก็กดปุ่ม M เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ปรับเพิ่มลดความสว่างได้ 8 ระดับนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวความสว่างในตอนกลางคืนกันต่อเลยนะครับ ลูกค้าสนใจกดสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ